สวัสดีค่ะยูริอุคุรินะคะ ครั้งนี้นะคะยูริจะมาทำ How to การแต่งหน้าในลุคสดใสสไตล์สาววัยรุ่นเกาหลีค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังอินเทรนด์กับการแต่งหน้าแบบใสๆแต่ดูสดใสนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเน้นโทนสีพีชหรือโทนส้มนะคะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสว่างสดใสนะคะ แล้วก็ดูมีประกายนั่นเองค่ะ และลุคนี้นะคะก็แต่งได้หลายโอกาสมากๆเลย เหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทีนมากๆเลยนะคะ อย่างนั้นเราไปดู How to การแต่งหน้าในครั้งนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันเลย ปิ๊ง เริ่มแรกนะคะยูริจะใช้ DD ครีมรองพื้นของ Beautelush ค่ะ ซึ่งยูริจะใช้สีเนื้อนะคะ ผสมกับสีชมพูในอัตรา1:1 ค่ะ ทาแล้วเนี่ยจะทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสอมชมพูเหมือนผิวเด็กเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี SPF 50 ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่สะดวกและยูริชอบมากๆ เพราะว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ สีไม่ drop แล้วก็คุมมันได้ดี ปกปิดได้โอเคนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวอุดตัน แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วยค่ะ ก็ทาทั่วใบหน้าและลำคอเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นเลยทันทีค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ปกปิดบริเวณแพนด้าแล้วก็รอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเนียนใสขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ blush on นะคะ เนื้อครีมหรือเนื้อเจลนะคะ ที่เป็นสีส้มพีชค่ะ มาทาตรงบริเวณแก้มของเรานะคะ ก็จะทำให้แก้มของเราเนี่ยดูสดใสสุขภาพดีค่ะ จากนั้นนะคะยูริจะเลือกใช้แป้งฝุ่นโปร่งแสงนะคะ ตบเบาๆให้ทั่วใบหน้าและลำคอค่ะ เพื่อเน้นโชว์ผิวของเราก็จะได้ลุคใสๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์เขียนคิ้วนะคะวาดตามกรอบรูปคิ้วของเรานะคะ โดยจะเน้นแบบที่ไม่เข้มมากจนเกินไป เพื่อให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ และก็ใช้มัสคาร่าปัดคิ้วนะคะ ปัดให้ทั่วคิ้วของเราเพื่อให้สีคิ้วดูเป็นธรรมชาติขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นนะคะใช้อายแชโดว์สีขาวเบจนะคะทาให้ทั่วเปลือกตาของเราเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้อายแชโดว์สีพีชนะคะ ทาตรงบริเวณหางตาตามลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยดูสดใส แล้วก็เป็นการแต่งตาแบบง่ายๆค่ะ จากนั้นนะคะเรามากรีดอายไลเนอร์กันเลยดีกว่าค่ะ ซึ่งวิธีการกรีดอายไลเนอร์แบบง่ายๆของยูรินะคะ ก็คือเราจะวาดสามเหลี่ยมที่หางตาก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็วาดเส้นที่หัวตาค่ะ ค่อยๆเชื่อมมาที่บริเวณหางตานะคะ แล้วก็ค่อยๆระบายอายไลเนอร์ให้เต็มนะคะ แค่นี้ก็เป็นวิธีการกรีดอายไลเนอร์แบบง่ายๆแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ดินสอสีส้มนะคะ มาเขียนตรงบริเวณหางตาของเราเพื่อเพิ่มความเก๋ไก๋ขี้เล่นขึ้นไปอีกนะคะ และใช้ดินสอเขียนขอบตาสีขาวนะคะ มาวาดตรงบริเวณหัวตาด้านล่างนะคะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยดูมีประกายสดใสนะคะ แล้วก็เป็นแบบสไตล์สาวเกาหลีนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ปัดมัสคาร่าทั้งบนและล่างเลยค่ะ จากนั้นนะคะยูริจะใช้ bronzer นะคะมา contour ตามบริเวณกรอบรูปหน้าของเรานะคะ เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวแล้วก็มีมิติมากขึ้น แล้วก็มาไล่ดั้งด้วยนะคะ เพื่อให้ดั้งของเราเนี่ยดูโด่งขึ้นนั่นเองจ้า จากนั้นนะคะยูริก็จะใช้ไฮไลท์แบบวิ้งวิ้งนะคะ มาค่อยๆทาตรงบริเวณที่มีแสงตกกระทบค่ะ เพื่อให้หน้าของเราเนี่ยดูมีมิติแล้วก็โดดเด้งขึ้นไปอีกนะคะ จากนั้นนะคะยูริก็จะใช้ลิปกึ่ง tint นะคะ ที่เป็นสีพีชนะคะ มาทาตรงบริเวณข้างในขอบปากค่ะ และเราก็จะใช้ลิปกลอสนะคะ สีส้มนูดนะคะ มาทาทับอีกทีค่ะ เพื่อให้ปากของเราเนี่ยดูแวววาวอวบอิ่มสุขภาพดีนะคะ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นกับวิธีการแต่งหน้าแล้วค่ะ เอ๊ะแต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแต่งเป็นลูกสาวเกาหลีใช่ไหมเมื่อเราแต่งหน้าดูขาวสวยใสแล้ว เราก็ต้องมีผิวกายที่ดูขาวใสด้วยเช่นกันค่ะยูริเลยเลือกใช้ CC Cream มิยาบิสูตรใหม่ของ Beautelush นะคะ ที่เป็นสูตรสีม่วงนั่นเอง สูตรนี้นะคะก็มีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ ทาง่ายกว่าสูตรเดิมด้วยนะคะ แล้วก็คือเราใช้แค่ปริมาณน้อยๆนะคะ ก็สามารถทาให้ผิวเนี่ยดูขาวใสเป็นธรรมชาติได้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากดูขาวขึ้นไปอีกนะคะ ก็สามารถทาทับได้เรื่อยๆนะคะ โดยไม่เป็นคราบเลย แล้วก็กันน้ำด้วยนะคะ ซึ่งสำคัญเนี่ยราคาก็ไม่แพงด้วย เป็นตัวที่ริชอบมากๆเลยนะคะ นี่เลยเห็นไหมคะ ทาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะดูผิวขาวใสอมชมพูขึ้นมาทันทีเลย ดูขาววิ้งเป็นสาวเกาหลีมากๆเลยอะดังนั้นนะคะ ก็ทาทับอีกข้างหนึ่งนะคะ เราจะได้ดูผิวขาวใสทั้งตัวและก็หน้าเลยนะจ๊ะ ค่ะก็เสร็จสิ้น How to ในครั้งนี้แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ยูริมาแปลงโฉมตัวเองให้เป็นสาวเกาหลี ไม่รู้ว่าจะพอไหวกันบ้างหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าจะชอบแล้วก็ถูกใจกับลุคนี้กันนะคะ ก็ลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองกันดูนะคะ แล้วก็มีอะไรสงสัยก็สามารถเข้าไปพูดคุยเพิ่มเติมกับยูริในแฟนเพจได้เช่นเคยค่ะ วันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า